สวัสดีครับผมผม REDS LAZADA นะครับ วันนี้เราก็จะไป ขับทัวร์ ขับเที่ยวเมืองตาคีกันนะครับ พอดีได้ GoPro กับไมค์ใหม่มาก็จะไปลองขับเล่นดู ตอนแรกจะทำตั้งนานแล้วแต่ว่า กว่าจะติดอีกบ็อกซี่ได้นะกว่ามันจะแข่งให้โอ้โหโคตรนานเลย แต่บอกไว้ก่อนนะ ที่ผมมาขับมอเตอร์ไซค์นี่คือมีคนเรียกร้องในคอมเมนต์นะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ กว่าจะได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร กว่าจะได้แบบ ไมค์เสียงที่ชัดนี่แบบโอ้โหเสียเงินไปหลายบาทเหมือนกัน ตอนแรกนึกว่าหมวกก็เลยให้ยูทูบเบอร์ที่รู้จักกันนะเขามาช่วยดูให้เขาบอกไม่ใช่เป็นที่หมวกเป็นที่ไมค์ก็เปลี่ยนไมค์ปุ๊บ ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้นะว่าไมค์ไหน คนอื่นที่อยากทำจะได้ไม่เป็นเหมือนผมยี่ห้อของยี่ห้อคือดากี้นะ ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ ผมซื้อเอง อันนี้ก็สั่งมาจาก Lazada Shopee ก็มีก็ประมาณร้อยกว่าบาท แต่ว่าโอ้โหบอกเลยคุ้ม แถมเป็นไมค์สองขีดด้วย ใครใช้ GoPro บอกเลยว่าสบายมากเสียงชัด ถ้ามุมองศาไม่ดีผมก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะมันเป็นคลิปแรกครับ ก็จะพัฒนาไปเรื่อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยครับ วันนี้มาดูว่าวงเวียนตาคีมีอะไรกินมั่ง พอติดอีบ็อกซี่นะ รู้สึกแบบ ไอชิ้นมันโคตรหนักอะทุกคน ขอโทษนะคำหยาบนะ ผมชอบหลุดพูดคำหยาบ หนักมากเลยแบบ อันนี้ทางหลบนะ ฝั่งนู้นจะมีสถานีตำรวจ ก็ขับเบาๆกันนะครับทุกคนทำมาเส้นนี้ใครอยู่ตาคี เพราะมาเยอะแล้วก็ ชุมชนคนแออัด ผมว่าจะเปลี่ยนชิวแล้ว ไม่ใส่ไม่ใส่ชิวเนี้ย ใส่ชิวนี้แล้วคนแม่งเห็นลูกตาเว้ย แล้วเห็นลูกตาแล้วแบบ อายคนแบบเขาเห็นไงว่าเราเป็นใครให้เขาเห็นแค่เราใน YouTube ก็พอ ที่จริงวันนี้ผมจะเอานาฬิกาออกมาซ่อมนะ แต่ว่าแม่ง โหเหี้ยโคตรกระเด้ง เมื่อกี้สะบัดเลยเห็นไหม คือแบบเขาทำทางไม่ดีเลยครับ ฝากถึงนายกตาคีเลยครับทำทางทำให้มันดีๆหน่อย มอไซค์เขาจะคว่ำตายเหรอ ถ้าถ้าใครดูละครเรื่องกงกรรมน่าจะรู้จักตาคีเลยนะ เพราะว่าเขาก็มาแสดงที่ตาคีเหมือนกันนะครับ เดมอนเดมอน มันก็สถานีตำรวจนะ คือเราต้องเคารพนะครับ เพราะว่าเรา ทำผิดจริงแถมรถผมไม่ได้ติดป้ายทะเบียนด้วยเพราะรถผมเป็นยังเพิ่งได้ป้ายมานะ แล้วก็ ผมยังไม่มีเวลา ส่งไปให้ช่างอิดอัดกรอบให้เลย ก็เลยไม่ติดป้ายทะเบียน ก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับทุกคนนะ ทำไงได้ครับทุกคนอยากหล่อก็ต้องใส่ท่อสวยๆดังๆ เสียงมันจะได้แบบเร้าใจ นี่เขาเรียกตลาดสีเทพนะ ใครไม่เคยมาพาไปบนเล่น เพราะผมไม่ทำคลิปลง YouTube มาประมาณ เดือนหนึ่งละ โอ้โหเขาปิดหมดแล้ว ช่วงนี้ออกมาขับตอนดึกไม่ได้ด้วย เพราะว่ามีก็มีเคอร์ฟิวนะ ดึกสุดก็ได้แค่ทุ่มสองทุ่มอย่างเงี้ยนะทุกคน เคอร์ฟิวก็ผมจำไม่ได้ว่าตาคีนครสวรรค์นี่เคอร์ฟิวเท่าไหร่นะ น่าประมาณสามสี่ทุ่มแล้วน่ะ <coughs> เออผมลืมบอกว่าต้องขออภัยในเสียงหายใจด้วยนะทุกคนนะ เพราะว่า ถ้าอยากได้เสียงดีเสียงชัดอะมันก็ต้องไมค์มันต้องอยู่ตรงปากผมไงแล้วก็ มันก็เสียงหายใจมันก็จะดังหน่อยเพราะว่า ผมปิดรูลมทุกรูเลย <coughs> มีของกินขายเล็กๆน้อยๆนี่โรตีอันนี้อร่อยนะชอบซื้อ เราก็มาวนเล่นเมืองตาคีนะครับ คือมันกว้างกว่านี้นะแต่ว่า ผมขี้เกียจไปไกลอะ เย็นแล้วด้วยช่วงนี้ไม่ค่อยอยากออกบ้านเท่าไหร่ถ้าไม่จำเป็นที่จะ แบบมาขับ ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดก็เยอะพอสมควร อันนี้ผมก็ใส่แมสสองชั้นเลยเนี่ยแล้วก็หมวกก็ปิดรูลมอีกหายใจจะไม่ออกแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้ผมก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เนี่ยเสียงตดมันดังมากเลยทุกคน แล้วคือแบบ แล้วมันชอบไปติดตรงใต้สะพานแล้วก็มันมีป้อมตำรวจตรงนั้นนะ คือผมจะบอกทุกคนเลยนะครับว่าช่องผมอาจจะไม่ได้มีแค่มอไซค์นะครับอาจจะมีรถยนต์แทรกบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวชมกันว่าเป็นรถยนต์อะไรแต่บอกเลยว่า สุดยอดแต่ละคัน แต่ก็ถ้าหลักๆเลยก็จะเป็นมอไซค์แล้วก็อาจจะมีแบบเที่ยวแบบถ้าผมไม่ได้ทำคลิปมอไซค์ก็อาจจะมีแบบเที่ยวเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ ไปเที่ยวนู้นเที่ยวนี้ก็จะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับผม ก็เวลาขับรถก็ สวมหมวกกันน็อกด้วยนะครับผมอุบัติเหตุเกิดได้ทุกที่ นี่ผมทำ YouTube ก็ดีเหมือนกันนะเพราะเวลาไปไหนผมก็สวมหมวกกันน็อกเพราะกล้องติดอยู่ที่หมวกใช่ไหม อืมก็แบบ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะ หมวกกันน็อก เราก็ต้อง save ตัวเราเองด้วยครับ เวลาบิดอะอย่านึกว่าแบบทางมันโล่ง แล้วก็บิดบิดแบบโอ้โหไม่ลืมหูลืมตาบิดอย่างเดียวต้องดูด้วยบางที ทางโล่งก็จริงทางข้างหน้าอาจจะเป็นเส้นขาดหรือว่ามีหินมีทรายลื่นได้น้องผมเพิ่งเข้าโรงพยาบาลเมื่อไม่กี่วันเนี้ย ลื่นทรายนะครับนิ้วหักเลย นิ้วหักเลยลื่นทรายเป็นทรายที่เขาเอามาทำพวกถนนนี่แหละนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบ ไม่เก็บไม่กวาดนะครับแต่ว่าอันนี้อีกที่นึงนะไม่ใช่ตรงเมื่อกี้นะครับแต่เขาชี้ให้ดูเป็นตัวอย่าง น้องผมลื่นนิ้วหักแล้วก็ไม่มีใครมารับผิดชอบนะครับ อืมฝากไว้นะครับผู้ใหญ่ตาคีนะ เนี่ยถ้าสมมติเราตรงผ่านไปก็จะเจอป้อมตำรวจป้อมหนึ่งอะทุกคน เผื่อใครอยากมาอยู่ตาคีดูไว้ถ้าแบบพวกขับรถแต่งรถซิ่งนะดูไว้มีป้อมตำรวจตรงไหน ถ้าตอนเช้ามีของขายเต็มเลยตรงนี้ นี่ร้านเสื้อผ้า <coughs> ร้อน ยังดีหน่อยมีลมเข้าตรงคอ ถ้าไม่มีลมเลยผมตายแน่ๆเนี่ยตอนนั้นเย็นก็มีนะของกินเยอะแยะ นี่ร้านปลาเผาแม่เพื่อนผมนะมาซื้อได้ นี่ถ้าสมมติ ใครดูคลิปผมทันนะคลิปที่ผมทำขับรถนี่แหละเมื่อสองเดือนสองเดือนที่แล้วมั้ง แบบเสียงไมค์เนี่ยโหไม่ดีเลยถ้าใครดูทันนะนะแล้วมันเปรียบเทียบกับคลิปนี้บอกเลยคนละเรื่อง เคยคลิปไปแล้วผมขับเร็วไม่ได้ด้วยเพราะว่า ใช้โทรศัพท์ iPhone นะถ่ายแล้วก็เครื่องมันใหญ่มันก็สะบัดน้ำหมวกอันนี้ก็ ถามว่าหมวกหนักขึ้นไหมก็หนักขึ้นประมาณนึงครับแต่ว่าไม่ค่อยใส่ แถมตัว GoPro นี่มันมีกันสั่นด้วยไง อืม ก็แบบดีหน่อย ผมไม่อยากขับเร็วมากนะ มันอันตรายถ้าแบบไม่ใช่ในชุมชนถนนโล่งๆนะบอกเลย จัดเต็มครับน้องๆ เจ๊มันเปิดให้ใช้ตรงนี้ได้แล้วป่ะ เชี่ยแม่งตอนแรกบอกว่าให้ใช้ได้กุมภา นี่แม่งสิงหาแล้วเพิ่งใช้ได้เว้ยทุกคน แล้วคือแบบสร้างโคตรนานอ่ะ นี่ก็ชิคบาร์นะเป็นสถานบันเทิงตอนคืนก็ คนตาคีก็รู้จักดี เดี๋ยวผมเกริ่นไว้เลยว่าคลิปหน้าไปไหนคลิปหน้าจะพาไปสัตว์ทะเล ดูเลยว่า ว่าสัตว์ทะเลเนี่ยเป็นแบบมีอะไรบ้างนะคลิปหน้านะทุกคนนะ โปรดติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ ฝากด้วย นี่ก็หมู่บ้านนะแถวนี้หมู่บ้านเยอะ หมู่บ้านเยอะมากแถวนี้ ตอนแรกแถวนี้เป็นป่าหมดเลย ตอนนี้ก็โอ้โหคนก็มาทำสร้างบงสร้างบ้านนะตอนนี้ป่าเริ่มหายไปแล้วนะธรรมชาติ ก็มีแต่บ้าน เมื่อเช้าเนี้ยผมไม่กล้ามาเซเว่นหน้าโรงพยาบาลเลยเพราะอะไรไหม โอ้โหคนมาฉีดวัคซีนนะโคตรเยอะ มาฉีดวัคซีนเยอะไม่เท่าไหร่นะไอ้นี่แม่งโคตรเยอะเลยเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรคนแบบโควิดอะอยู่ในโรงพยาบาลอะเยอะมาก นี่ผ่านร้านช่างที่ผมทำบ่อยๆละ ร้านช่างตีนะ นี่ร้านช่างตี ช่างตีช่างตี โอเคทุกคนครับ ถ้าชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ถ้าคุณแชร์กด subscribe ไปเจอกัน อี พี หน้าว่าเดี๋ยวผมจะพาไปสัตว์ทะเลนะครับว่ามีอะไรบ้าง